สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ sale Best นะฮะ เดี๋ยววันนี้เบสพามาดู two-tone อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่น Mitsubishi Xpander นะครับ ราคา แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะฮะ และลูกค้าได้อะไรบ้างในการรับรถครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวเบสพามาดูกันนะครับ โอเคครับ เราเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ ด้านหน้าของรุ่นนี้นะฮะ ที่มีการตกแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าอยากได้ฝากระโปรงเรียบๆนะครับ เลยไม่มีการติดตั้งโลโก้นะครับ แต่ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นชุดแต่งไลเคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งอีกหนึ่งชุดแต่งของ Xpander นะครับ ที่ลูกค้าเป็นยอดฮิตเลย ส่วนใครที่เคยดูว่าเอ้ย Pajero จะสปอร์ตจะเป็นชุดแต่ง Rider M ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของไลเคนในรุ่นของ Xpander นะครับ เผื่อใครชอบนะก็สามารถแคปรูปบอกเบสได้ว่า Xpander พี่อยากแต่งไรเคนหล่อๆแบบนี้นะฮะก็จัดให้เลยนะครับ แล้วส่วนด้านข้างนะครับ เรามาดูไฮไลท์ของรถคันนี้ดีกว่านะครับ ที่มีการตกแต่งนะครับหนึ่งเลยนะฮะคันนี้นะครับมีการตกแต่งคือการพ่นหลังคานะครับ เป็นหลังคาสีดำเงาจากโชว์รูมเลยนะครับ แล้วก็รับประกันต่อเนื่องให้ ห้า ปีจากโชว์รูมเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงกล้ารับประกันได้ถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเราถ้าจะเป็นโชว์รูมโชว์รูมเดียวเลยนะฮะที่ว่าพ่นสีจากโชว์รูมสีที่ใช้คือสีที่ได้มาตรฐานจากโชว์รูมเลย ไม่ได้เอาอู่นอกหรือสีนอกมาทำและการพ่นให้กับลูกค้า เพราะว่าส่วนของหลังคาเนี่ยครับมันเป็นการที่ต้องมารับแดดกับเมืองไทย และถ้ารับแดดหนักๆมากแค่ปี สอง ปีนะครับ ถ้าสีไม่ดีจริงคุณภาพโรงอบไม่ดีจริงนะฮะสีอาจจะมีการแตกได้ได้นะครับ แล้วหลังคาแตกเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับ อันนี้ฮะก็เลยแบบว่าแนะนำนะฮะว่าเป็นการพ่นจากโชว์รูมจะดีที่สุดนะฮะและนอกจากการพ่นแล้วนะครับ หลังคาที่เราเห็นทั้งหลังคาและเสา A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถของรถคันนี้ดีกว่านะครับ ว่าลูกค้าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับภายในรถของ Xpander แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับด้านพวงมาลัยเนี่ยจะมีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วมีระบบล็อกความเร็วให้ด้วยนะฮะแถมตัวนี้ครับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็คือจอหน้านะครับ แล้วก็เป็นแบบ Picture in Picture ด้วยคืออะไรก็คือสามารถตัวเนี้ยเราแถมกล้องด้วยใช่ไหมเวลามันมีการบันทึกการขับขี่ภาพมันจะมาอยู่ในนี้ด้วยตาม insert ภาพเลยเห็นไหมครับ เราสามารถเล่น Google Map ได้นะฮะแล้วก็ดูกล้องที่บันทึกไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ภาพซ้อนกัน สอง อันได้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวชาร์จไฟให้ด้วยนะฮะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติให้ สี่ สปีดนะครับ เลือกการใช้งานได้ไม่ว่าเป็น D เป็น สอง เป็น L นะครับ ก็คือใช้ขึ้นเขาลงเขาได้สบายเลย ส่วนจอหน้าตรงนี้จะเป็นขนาด สิบ นิ้ว แถมให้ฟรีกับลูกค้าเลยครับ ส่วนจอกลาง อันนี้เผื่อน้องๆ หนูๆนะครับ ไปด้วยกันนี้อาจจะเป็น สิบสอง นิ้ว สามารถดูกันได้สนุกสนานเลยนะ ใครที่เป็นสายเดินทางก็เด็กๆก็จะชอบมากนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ภายในย้ำให้อีกทีนึงรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเบาะหนังทุกรุ่นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Xpander จี ที นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าด้านหลังคันนี้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างเมื่อกี้เราเห็นชุดแต่งด้านหน้าของไลเคนแล้วเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ครับก่อนที่เราจะไปดูด้านหลังกันนะฮะเมื่อกี้เบนซ์ลืม present ด้านข้างนะครับตัวนี้ด้านข้างนะครับจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างมีชุดแต่งคำว่าไรเคนให้ด้วยนะฮะก็จะเป็นสีขาวตัดสีดำสติกเกอร์สีดำตัดลายขีดแดงให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นสเกิร์ตหมายความว่าสเกิร์ตอันนี้ลูกค้าจะได้สามจุดนะครับก็คือด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะครับมาเริ่มจากด้านหลังกันนะฮะเมื่อกี้ที่เราติดค้างกันนะครับเราพาไปดูด้านข้างมานะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับขึ้นมาอย่างนุ่มนวลนะครับก็คือฝาท้ายไฟฟ้าอัตโนมัติให้นะครับตัวนี้นะครับมีระบบเตะให้ด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเตะมันจะเสียเวลาผมกดเลยดีกว่าครับง่ายกว่าครับตัวนี้ติดตั้งมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับอันนี้โชว์ฝาท้ายไฟฟ้าเสร็จจงปิดครับเวลาปิดก็ปิดแบบนุ่มนวลแบบนี้เลยนะฮะก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าฟรีเหมือนกันนะฮะอ่ะเรามาดูอย่างสุดท้ายที่ฟรีนะครับก็คือตัวนี้เลยครับชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับเป็นของไรเคนอีกแล้วนะครับก็คือทั้งชุดเลยด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับก็จะตัดเป็นสีดำสีแดงสีขาวอย่างนี้นะครับโทนคุมสามสีไว้สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับส่วนใครชอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าตอนจบมันมีอะไรบ้างนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับว่าโอ้โหลูกค้าได้ของแต่งเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีของแต่งที่ลูกค้ายังมองไม่เห็นนะครับอย่างเช่นฟรีของเหลวให้ด้วยนะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับเข้าศูนย์ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนใครชอบแนวทางการตกแต่งนะครับแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้เบสนิดนึงนะฮะแล้วก็ก่อนไปนะครับฝากพิมพ์สองสามให้เป็นกำลังใจอีกหน่อยนึงด้วยนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.